ให้พี่น้องเบิ่งนี่ ม่วนคักเพลงนี่ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวโฮมสายน้ำเซคือเก่าครับผม สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ของน้องธิดาลาวนำเด้อครับ สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ของพ่อผู้ศรีวิไลนำและสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ของช่องบ่าวโฮมสายน้ำเซนำเด้อครับ อัปเดตการเคลื่อนไหวของน้องนะครับ ก็คือตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งวันผ่านไปเนาะครับ ใกล้สิทะลุหกหมื่นละหนึ่งวันผ่านไปนี่ตอนนี้ อยู่ใน ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปด ห้าหมื่นเก้านะครับ ตอนนี้ ใกล้สิใกล้สิทะลุหกหมื่นแล้วล่ะ นั่นแหละ คือบ่าวโฮมเคยบอกนั่นแหละ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเขาไปเชียร์น้องหลายๆเด้อครับ ให้เพลงนี่ปังอีกสิดันซอยน้องเพลงนี่ล่ะ เหมิดโจกโลกฟ้า อืม ตอนนี้ก็ หนึ่งวันผ่านไปเนาะครับ คาดว่า มื้อเช้านะครับ มื้อเช้านี่ก็ ก็สิมีแหละประมาณ หกเจ็ดหมื่น บ่ผมคิดว่า แต่ก็เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนก็คือสิบ่ถิ่มบ่ปะน้องเนาะ อ่า คือที่ยังฮักยังเอ็นดูอีหล่าคือเก่าเช่นกันกับบ่าวโฮมนี่แหละ ยังติดตามคือเก่านะครับ อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งแล้วก็แวะมาทักทายพี่ๆน้องๆแล้วก็แวะมาทักทาย อ้ายๆเอื้อยๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเด้อที่ให้เกียรติติดตามช่องบ่าวโฮมอยู่ตอนนี้เนาะครับ หลังจากบ่าวโฮมได้ลงคลิปไปเมื่อวานนี้เนาะครับ การนำเสนอ อ่า ข่าวของน้องนำเสนอการอัปเดตการเคลื่อนไหวของน้อง แล้วก็มี เอฟ ซี ของน้องหลายๆท่านเนาะ อ่า ที่มา คอมเมนต์ในช่องของบ่าวโฮมสายน้ำเซเนาะ อ่า คอมเมนต์ในเชิงที่ให้กำลังใจเนาะครับ ก็บ่าวโฮมก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เพิ่นก็สิคอมเมนต์ว่าประมาณว่า ขอบคุณหลายๆที่ นำเสนอข่าวน้อง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับ ก็คือ ทั้งๆที่บ่าวโฮมก็นำเสนอข่าวน้องจริงนะก็ ก็พอดีพอดีที่ว่ามันมีคอมเมนต์ขึ้นมาเนาะ ก็คือมันเป็นกำลังใจเนาะครับ อ่า เป็นกำลังใจแล้วก็ฮักแพงซึ่งกันและกันเนาะครับ ก็คือบ่าวโฮมเคยเว้าไว้เสมอว่า การที่บ่าวโฮมได้เอาน้องมา reaction หรือว่าได้เอาน้องมานำเสนอในเรื่องราวของ การ เคลื่อนไหวของน้องศิลปินเนาะครับ อ่าการเคลื่อนไหวเพลงหรือว่าการเคลื่อนไหวของน้องเนาะอ่าที่บ่าวโฮมแล้วมา reaction ที่นำเสนอข่าวน้องในทางที่บวกอ่าในทางที่ชื่นชม ในทางที่ดันน้องอยากให้น้องปังๆดังๆขึ้นไปเนาะครับ จุดประสงค์บ่าวโฮมก็มีประมาณนี้บ่ได้มีเจตนาคิดบ่ดีบ่ได้มีเจตนาคิดร้าย มีแต่อยาก บอกต่อให้ ทุกคนได้รู้หลายๆขึ้นอีกเนาะครับ ให้น้องมี เอฟ ซี เพิ่มหลายๆกันอีกนะ ประมาณนี้เนาะครับ จุดประสงค์ของบ่าวโฮม ก็เลยมีคอมเมนต์ของมาจาก เอฟ ซี ของน้องธิดาลาวเนาะครับ ให้กำลังใจเนาะครับ แต่สำหรับบ่าวโฮมมองว่าเป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะอ่า เพิ่นเขียนมาว่าประมาณว่า ขอบคุณหลายๆครับ ที่นำเสนอเรื่องราวหรือว่านำเสนอข่าวของน้องธิดาลาวเนาะครับ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องธิดาลาวแล้วก็ของบ่าวภูศรีวิไลนำแล้วก็กราบขอบพระคุณทั้ง เอฟ ซี ของช่องบ่าวโฮมนำเด้อครับเด้ออ่า ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนนะครับ ที่อย่างน้อยๆก็บ่าวโฮมก็ได้มีกำลังใจเนาะครับ เอ่อได้มีกำลังใจได้ได้อัปเดต ได้ อัดคลิป ได้อัปเดตเรื่องราวของน้องต่อไปเนาะครับ เป็น เอฟ ซี คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็บ่าวโฮมก็ต้อง สิเดินทางไปธุระเนาะครับ ก็เลย ก็เวลาก็บ่หลายปานใดมื้อนี้ ก็เลย แต่ก็อยากมาครับ แต่ก็อยากมา คิดฮอดพี่คิดฮอดน้องอ่าก็อยากมาอัปเดตเรื่องราวของน้องให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนได้ติดตามต่อเนาะครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ บ่าวโฮมสายน้ำเซ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนบ่พ่อแม่อีกครั้งเด้อครับอ่าอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนร่ำๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม